สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวโปรแกรม hyperMILL ในส่วนของ hyperMILL CAD กันนะครับ ก็หลังจากที่ทำคลิปออกไปเป็นคลิปที่แล้วเนาะ เป็นเกี่ยวกับการแนะนำ toolbar แล้วก็คำสั่งต่างๆ ในตัวของเมนูด้านบนว่ามีอะไรไปบ้างและ วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำการเขียน hyperMILL CAD กัน โดยเริ่มจากชิ้นงานง่ายๆ เพื่อเป็นไอเดียก่อน โอเค ก็ผมเลือกมาเป็นชิ้นงานนี้ ก็จะเป็นชิ้นงานง่ายๆก่อน เป็น หนึ่งร้อยคูณห้าสิบ ธรรมดา อ่า สูง ยี่สิบห้า รวม ห้าสิบ เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย คราวนี้เข้ามาที่ Workspace เนี่ยของตัว hyperMILL เนี่ย ให้ทุกท่านเนี่ยกด W ทีหนึ่ง โอเค หรือว่าถ้าใครถนัดตัวเลือกเนี่ย ก็เข้ามาที่ Workplane เนาะ แล้วก็กดคำว่า On World ตัวนี้ก็จะเปรียบเทียบเหมือน Origin ของชิ้นงาน Origin ของตัวโปรแกรมของ hyperMILL โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปที่คำสั่ง Drafting เพื่อที่เราจะเลือกเป็นสเก็ตออกมาก็คือการวาดเส้น หรือว่าคีย์ลัดคือ L เนาะ เราก็คลิกซ้ายทีหนึ่งได้เลย โอเค คราวนี้พอมันขึ้นคำสั่งเป็นสเก็ตแล้วเนี่ย เราก็เลือกที่ origin point ของเราเนาะ คลิกซ้ายหนึ่งที โอเค คราวนี้เราจะเห็นช่องที่เป็นคำว่า length เนี่ย เราก็กดแท็บ เพื่อที่จะมาเลือกความยาวของตัวเส้นเนาะ เราก็ใส่เป็น หนึ่งร้อย ตามแบบเรา enter โอเค เราก็คลิกซ้ายหนึ่งที มันก็สามารถกำหนดองศาได้เหมือนกัน คราวนี้เราคลิกซ้ายก่อน หลังจากนั้นเส้นตั้งขึ้นมา ห้าสิบ enter โอเค คลิกซ้ายได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็เข้ามาที่ ห้าสิบ เหมือนกัน ถ้าใครที่เคยใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น AutoCAD หรืออะไรพวกนี้อาจจะเคยชินเนาะ ก็คือวาดความยาวเส้นออกมาให้ได้เลย ใส่เป็น ยี่สิบห้า เนาะ คลิกซ้าย ตัวนี้ก็เป็น ห้าสิบ มันก็จะล็อกไว้แล้วเนาะ เป็น ห้าสิบ คลิกซ้าย แล้วก็ปิดมันเนาะ โอเค คราวนี้เราใช้เสร็จแล้วเราก็กากบาทได้เลย ตัวการเคลื่อนที่ของซอฟต์แวร์ hyperMILL เนี่ย ซูมเข้าซูมออกเนี่ย จะใช้เมาส์กลางเป็นหลักเนาะ หรือว่าดับเบิลคลิกที่เมาส์ เมาส์กลางเนี่ยก็ได้เหมือนกัน <coughs> โอเค ก็คลิกขวาเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่ หมุน สาม ดี หรือว่าชิ้นงานของเราอะเนาะ คลิกซ้ายก็จะเป็นการครอบ ครอบชิ้นงานเรา หลังจากนั้นเนี่ยที่เราได้เส้นตัว ทู ดี ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ลองดูด้านขวามือของเราเนาะ มันก็จะเป็น curve เห็นไหมครับ มันก็จะบอกจำนวน curve ที่เรามี เส้น layer ที่แจ้งไปเนาะว่าเป็น มีกี่เส้น เป็น layer ไหน default ก็เป็น default ของโปรแกรมเนาะ สีที่เขาใช้เป็นสีไหน เผื่อบางคนเนี่ยไม่ชอบสีนี้ก็สามารถครอบมัน แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นตัวการกำหนดสีก็คือ color มันเนาะ ว่าเราอยากจะกำหนดให้มันเป็นสีอะไร อพอเราเปลี่ยนเป็นสีแดง มันก็จะมา detect อยู่ที่สีแดงตัวนี้ โอเคไหม โอเค ทีนี้ ถ้าเราจะยืดมันออกมาให้มันเป็นสามมิติเนี่ย เราก็จะทำการเข้ามาที่คำสั่ง shape เนาะ linear sweep กดเข้าไปเลย คราวนี้พอกดเข้ามาเนี่ย เขาก็จะถามหา curve ว่าเราจะใช้ curve ตัวไหนเนี่ยในการยืดชิ้นงานออกมา เราก็ทำการครอบเลยเนาะ โอเค คราวนี้ในส่วนของ height เนี่ยก็คือความสูงเนาะที่เราจะให้มันยืดว่าให้มันยืดออกไปเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าบางท่านเนี่ยอยากจะยืด ยี่สิบ อ่าแล้วก็กดแท็บอัปเดต มันก็จะยืดแค่ความยาว ยี่สิบ เนาะ อันนี้ชิ้นงานเราเป็นยาว ห้าสิบ โอเค คราวนี้ในช่องของ with base แล้วก็ตัว solid เนี่ยจะอธิบายถึง with base เนี่ยจะเป็นแผ่นปิด หน้าหลังของตัวชิ้นงานเรา ซึ่ง บางทีเนี่ย ลูก user แล้วกัน user เนี่ยใช้งานแล้วบอกว่าไม่อยากให้มันเป็นก้อนของตัว solid ก็สามารถยืดออกมาเป็นตัวของ surface ได้ ซึ่งในตัว hyperMILL เนี่ยจะเป็น CAD for CAM เนาะ ลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะออกแนวเป็น Surface เพื่อสำหรับทำงาน CAM ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด ในชิ้นงานเรา ในช่องด้านล่างที่เป็น Solid เนี่ย ถ้าเราติ๊กเนี่ย มันก็จะคิดก้อนของเราเนี่ยเป็นก้อน Solid หนึ่งก้อน ก็สามารถทำได้เหมือนกันถ้าในในในส่วนของชิ้นงานตัวอย่างเนี่ย ผมติ๊กให้มันเป็นทั้ง with base แล้วก็ Solid เลยแล้วกันเนาะ เราก็ทำการติ๊กถูก <coughs> เราก็จะได้ชิ้นงาน มาหนึ่งชิ้นแล้วเนาะ โอเค คราวนี้ ก็ ถ้าเราอยากจะดูตัวของพวกภาพ ไอ โซ เนี่ย เราสามารถเลือกมาที่ โดยการกดคีย์ลัด คอนโทรล เจ็ด คอนโทรล แปด ได้ อ่าซึ่งมันก็มาจากการเข้ามาที่กดคำว่า view เนาะ แล้วก็ work plane isometric อ่า คอนโทรล เจ็ด คอนโทรล แปด ตามนี้ แต่ว่าถ้าใครที่บอกว่าเอาผมอยากให้ชิ้นงานของผมเนี่ยตั้งขึ้น ไม่อยากให้มันเอียงเป็นแนวนี้ อยากให้แกน Z ของผมเนี่ยตั้งขึ้น เราก็สามารถแก้ Origin ได้ แก้ Work Plane ของเราได้ ไม่ไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องวาด plane ไหนหรืออะไร ตัว hyperMILL เนี่ยมีความอิสระในตัวเนาะ สังเกตว่าด้านขวามือเนี่ยเรามี Solid มาแล้ว ใช่ไหม คราวนี้เราก็สามารถที่จะปิดมันได้ โดยการปิดไฟ เห็นไหมครับ curve หกอัน เราก็ปิด curve ได้ สามารถเปิดปิดแล้วก็แยกแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยออกมาได้เลยในแถบนี้เนาะ คราวนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะขยับแกนตัวนี้ขึ้นมาให้ดูเนาะ ผม double click แล้วผมก็ทำการเคลื่อนแกน Z เนาะขึ้นมา โอเค เคลื่อนที่ประมาณนี้ ให้มันขึ้นเลข ลบเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะ เราจะพิมพ์เป็นลบเก้าสิบ แล้วเราก็กดแท็บเพื่อเช็คดูเนาะ แกน Z ตั้งขึ้นแล้ว เราติ๊กถูก แล้วลองกด คอนโทรล เจ็ด อีกทีหนึ่ง อ่า โอเคเนาะ ก็มาแล้ว หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ เข้ามาลึกหน่อย คอนโทรล แปด โอเค ประมาณนี้ชิ้นงานแรกก็เสร็จแล้วเนาะ โอเค คราวนี้เราทบทวนถือว่าเป็นชิ้นงานที่สอง เดี๋ยวผมจะวาดชิ้นงานที่สองเป็นตัวนี้เนาะ ง่ายๆ เบสิก <coughs> ก็ ก่อนที่เราจะเริ่มชิ้นงานที่สองเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัด part เอามาเป็น part ที่สองสำหรับ hyperMILL CAD เนาะ ก็ท่านใดที่ มีโปรแกรมใช้งานอยู่เนี่ย หรืออยากทดลองใช้เนี่ย ก็สามารถทิ้งข้อความไว้ใต้คลิป ใต้คอมเมนต์ต่างๆได้เลย ว่าติดปัญหาการใช้งาน หรือว่าอยากให้เรา ทาง เราเนี่ยช่วยอะไรด้านไหน ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ